สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์รอบตัวกันนะคะ จ่วยอิ่วสือหุ้ย ส่วน แปลว่า เปรี้ยว เพี้ยวเลี่ยง แปลว่า สวย เถียน แปลว่า หวาน ไห่ แปลว่า ทะเล เหมยลี่ แปลว่า สวยงาม สุยกัว แปลว่า ผลไม้ ตงเทียน แปลว่า ฤดูหนาว เที่ยว แปลว่า กระโดด ปู้ฉิง แปลว่า เดิน จ้าน แปลว่า ยืน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ ใจเจียน